สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องน้องเจ้าซันอีกแล้วนะคะ
อะไรเนี่ยของเล่นใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรเอ่ยอธิบายสิ
มันคือของเล่นที่ต้องแข่งขันกับผู้ใหญ่ น้องเป็นเด็ก5 ขวบนะคะ แล้วเราก็ต้องหยิบบัตรเลขว่าเราได้บัตร เลขอะไรเราก็ต้องดู ช่วยกันเป่าว่า ใครจะได้เป่า
ไม่ใช่ช่วยกันสิต้องแข่งกัน
ต้องแข่งกัน
นี่ป๊าใส่อย่างนี้ถูกไหมเนี่ย
ผิ
เอาพี่เดี๋ยว
ดว่ามาไม่ใส่อยู่
อ๋อต้องใส่ที่ปากใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะได้เป่าได้
อ๋อ โอเคมาเดี๋ยวอธิบายอีกทีเผื่อจะไม่เข้าใจน้องวิกเตอร์อธิบายนะครับเราเปิดการ์ดดูฟึบได้เลขอะไร เลข7เราก็ต้องแข่งกันว่าใครจะยิงเลข7ได้เลข7เลข7เลข7อยู่นี่ปึ๊บ
อยู่ไหนอยู่ไหนเลข7อยู่ไหนน้องเร็วน้องเร็ว
เราก็ต้องยิง อ๋อเนี่ยครับพอจังหวะมันล้มลงไปปุ๊บหงายฝั่งไหนคนนั้นก็จะได้ อย่างเงี้ยหงายเป็นสีเขียวฝั่งน้องเจ้าจันน้องเจ้าจันก็จะได้แต้มไปแต่อันนี้ก็ไม่ได้เสมอไปนะบางทีน้องเจ้าจันยิงปุ๊บแล้วล้มอย่างนี้หงายเป็นสีแดงขึ้นอย่างนี้ป้าป๋าก็จะได้
ป้าป๋าได้
นะแล้วก็ต้องมาทั้งความเร็วแล้วก็ความแม่นด้วยนะโอเคเข้าใจกติกาแล้วนะมาเรามาเริ่มเล่นกันป้าป๋าสับการ์ดก่อน
เป่ายิงชุบ
ชุบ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  มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ น้องว่าใครจะเป็นผู้ชนะในตานี้ ป้าป๋าที่ มอง
นี่คือบอกว่าใครเป็นผู้ชนะ
หันหน้าหันหลังก่อน โอเคมา
เป่ายิงชุบเป่ายิงชุบใครจะเป็นคนได้เปิดเล่นก่อน
ค่ะมันแพ้
แพ้ได้เนาะแพ้ได้นะเอายิงชุบ
ได้
ได้อีกแล้วครับ
น้องเต็มตัว
มาดูครับ
น้องเต็มตัวเป่าว่าได้เลขอะไร
เลขแรก1 2 3ปิ้ง
ห้า
ห้า
ห้าน้องห้า
ห้าเย้ เอ้า
เอาสีเขียว
สีเขียวขึ้นโอ้โห
เย
อุตส่าห์ยิงได้ก่อนสีเขียวขึ้นแต่งั้นอ่ะน้องไปต่อ
้ เอาเร็วน้องเปิดเปิดเปิดได้เลขอะไร
ให้กล้องดูแล้วหันมาดูเลย
เอา สี
สี่
่
สี่
สี่เร็วสี่
สี่
เร็วน้องสี่
สี่
เย
เอ้ย
้
น้องได้อีก
ได้อีกแล้ว
น้องได้อีกแล้วอ้าวตาป้าป๋า
แล้ว ไปยังได้แค่0
ตาป้าป๋า
เดี๋ยวก่อนนะป๋าทำอ่อนให้รอเห็นเป็นเด็กไงปิ้งดูนะครับมา
10 10 10 10เร็ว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 
10 10 10
อ้าวเดี๋ยวอะไร เกิดอะไรขึ้น
ลืมอธิบายตรงนี้ไปนะ อันนี้10โอเคนะจำได้แต่2ตัวที่ไม่ใช่เลขที่เราจิบการ์ดได้ถ้าทำล้มฟาวฝั่งตรงข้ามได้อันนี้ป้าป๋าเป็นคนทำล้มเท่ากับว่าน้องได้หมดเลย
โอ้โห
โอ้
น้องชนะแล้วมั้ยเนี่ย
อะไรกันเนี่ย
น้องชนะแล้ว
มาดูไม่มีทางที่เหลือทั้งหมดนี้ป้าป๋าจะต้องเอาให้หมดป้าป๋าต้องเป็นผู้ชนะในเกมนี้
ใคร
เมื่อกี้แบบล้มเลยอันหนึ่ง
เออ
อ่ะน้องเปิดต่อมา
ให้แม่ดู ไหนอ่ะสาม
สาม
แล้วสาม
สาม
โอ้โห
น้องจะเอาหมดเลยเหรอน้องไม่แบ่งว่าป่าบ้างเลยเหรอลูก
ต่อไป
อายใครนะเนี่ยฮะเอาป่าซิง
หนึ่ง
หนึ่ง
เร็วเร็วหนึ่ง
หนึ่ง
เอา
สอง
ฮะโอ้โหเอาตาน้องเปิดอีกเร็วเร็ว เฮ้ยป้าป๋าไม่ได้สักใบเลยแปด
แปด เย้
ได้หนึ่งเอง
แต้มแรกของป่ามาแล้วครับมีแปดเมื่อกี้อ่ะเปิดต่อ เจ็ดไม่มีเจ็ดไปแล้วเมื่อกี้ป่าฟาว
อ่ะ
เจ็ดออกแม่ ไป ไป
สอง
สอง
อ้าว ใบสุดท้ายแล้วแหละเดี๋ยวไม่ต้องใบสุดท้ายเดี๋ยวแม่นับ
ตัวสุดท้าย ไม่ต้องเปิดก็ได้ให้แม่นับเลย นะ
เต็มตัวระวัง
ให้แบบหนึ่งแล้วก็เป่าได้พอแม่บอกเป่าได้แล้วค่อยเป่าโอเคไหมโอเค
โอเค10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เป่าได้
โอ้โห มาตรงนี้ครับเราต้องนับแต้มตามตัวเลขที่อยู่บนแผ่นนี้นะครับไม่แน่นะครับผมได้น้อยกว่าผมอาจจะชนะก็ได้
ไม่ต้องนับหรอก
โอ้โห
ไม่ต้องนับหรอก
น้องจันเอาคนเดียวเลยเหรอ9ตัว น้องจันได้9ตัวผมได้ตัวเดียวครับแต้มไม่ต้องนับแล้วอย่างนี้ขาดลอยเลยเพราะฉะนั้นผู้ชนะในวันนี้ได้แก่
อืม อื ม
น้อง ขอเบกกิ้งโซดา
<laughs>
เอาไปทำไมอะคะ
อ๋อเอารางวัล <laughs> เออ
รางวัลเหรออ๋อขอรางวัลเป็นเบกกิ้งโซดาเชิญเลยครับนี่คือรางวัลของผู้ชนะครับเบกกิ้งโซดา
จะได้ เทเป็นวิทยาศาสตร์มาเลย
อ่า
อ๋อโอเคเดี๋ยวค่อยไปหาคลิปวิทยาศาสตร์ถ่ายให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะโอเคนี่ของเล่นชิ้นนี้ก่อนอ่ะ
อื ม
มันจะถ่ายวิทยาศาสตร์ให้เพื่อนๆดูเลยตอนนี้
อ๋อโอเคเอาของเล่นชิ้นนี้ก่อนโอเค เอาไง
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเจ้าจันทรานะคะ บ๊ายบาย
โอ้โห แล้วค่อยแก้มือกันใหม่คราวหน้าป้าป๋าต้องชนะให้ได้
อืม <laughs>